สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องแบบง่ายๆ ที่ทำให้คุณสามารถมีซิกแพคได้จริงๆนะครับผมที่บ้านครับผมนะครับบางคนเนี่ยนะครับมีที่บ้านเนี่ยมีอุปกรณ์เป็นม้าปรับเอียงลักษณะนี้ใช่ไหมครับเป็น adjustable bench ลักษณะนี้นะครับผมให้คุณปรับม้าเอียงเป็นลักษณะ incline press นะคือเหมือนคุณจะเล่นอกส่วนบนนะครับผมวิธีการนะครับในการฝึกนะครับก็คือเราจะฝึกกล้ามเนื้อท้องส่วนล่างนะครับผมซึ่งทำให้ท้องส่วนล่างของคุณเนี่ยมันมีความสวยงามใช่ไหมเสร็จแล้วมันทำให้ท้องส่วนบนของคุณมันทำงานด้วยนะครับเพราะงั้นนะผมวิธีการฝึกเนี่ยไม่ยากเลยเพียงแค่คุณนั่งลงบนเบาะนะครับลักษณะนี้ นะครับเสร็จแล้วนะครับให้ล้มตัวลงนะครับบนเบาะนะครับมือเกาะตัวของเบาะเอาไว้นะครับงอเข่านะครับลักษณะนี้นะครับผมให้คุณจินตนาการว่าคุณจะกระดกก้นขึ้นม้วนขึ้นมาหาอกของคุณนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องคุณมันทำงานเนาะนะครับวิธีการจะเป็นแบบนี้ฮึบล็อกไว้ใช่ไหมม้วนก้นขึ้นอึ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกระดกก้นขึ้นครับ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13โอ้โห แค่มาปรับเอียงตัวนี้ครับตัวเดียวครับผมทำให้คุณสามารถฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยบางทีเนี่ยเราเบื่อครับใช่ไหมกับการฝึกท่า crunch การ plank การ sit up ปกติครับผมนะครับพอเวลาเราเปลี่ยนรูปแบบการฝึกเนี่ยให้เป็นอะไรที่แบบเหมือนแปลกใหม่ขึ้นมาครับผมมันช่วยกระตุ้นทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันมีการพัฒนาที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องคุณเนี่ยมันเติบโตขึ้นได้ครับผมนะครับก็อยากจะฝากเอาไว้เลยเนาะนะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้นะครับผมแล้วก็นักเรียนของผมใช้นะครับคุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ